กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะ วันนี้คุณอยู่ในเกมBlessing Alice ครับ แต่ <laughs> Alice อะไร Alice Alice นะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในดัน The Bloody Arena นะครับ เป็นวิดีโอที่ผมทำขึ้นนะครับ ก็อันนี้ผมก็อัดวิดีโอเหมือนเดิมนะ ก็ทุกทีจะถ้าลงดันแบบนี้ก็จะอัดวิดีโอแหละนะ ไม่มีเวลามาพูดนะครับในดันนะ ก็บอสตัวนี้ครับมี mechanic ไม่ยากครับ แต่ก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะ เปิดเริ่มมาครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูใหม่นะ ย้อนกลับไปดูใหม่ครับย้อนไปที่ เปิดเริ่มมาครับ คุณจะเห็นว่าเขาจะบอสตัวนี้จะตะโกนก่อนนะทำให้เราติดสถานะหนืดนะครับนะ แต่ว่าไม่ต้องไปใส่ใจครับ คือมันจงใจให้เราหนืดอยู่แล้วนะ จะได้วิ่งหนีมันไม่ได้นะครับนะ เราก็โจมตีไปครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ มันจะมี mechanic อยู่ไม่กี่อย่างคือการกระโดดสับนะครับนะ กระโดดสับแต่ก็ทีเดียวก็ตายอยู่นะ ก็ระวังอยู่เหมือนกันนะครับ แรงอยู่นะครับ ถ้าเลือดเยอะก็อาจจะไม่ตายครับ แต่ถ้าเลือดน้อยก็ร่วงเหมือนกันนะครับร่วงเลยนะครับ กระโดดมาแล้วก็จะมีคลื่นเป็นวงรอบๆมากเนี่ยท่าเนี้ย ไอ้ไม่ใช่ท่านี้คนละท่ากัน อันนี้คือท่า signature เขานะ ก็เขาจะแหกปากตะโกนเนี่ยแล้วก็ stun นะ ให้พยายามหนีหลุดจาก stun แล้วก็กลิ้งออกมารอบวงครับ อย่าห้าวนะครับฮิตเดียวกลับบ้านเลยนะ ผมบอกก่อนนะครับ เรียกว่านี่ครับคือท่ากระโดดที่ว่านะระเบิดตุ้มนะครับนะ แล้วก็ท่าเมื่อกี้ก็ทำให้ ท่าที่ฟันรอบตัวครับทำให้เราทีเดียวตายก็ระวังนิดนึงนะ ที่เหลือก็เป็นท่าง่ายๆครับไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็เวลาเขาจะมีท่าไอเซตตัวแดงที่ว่าฟันรัวๆอันนั้นก็ถ้าอยู่สายยิงไกลก็คงไม่มีปัญหาครับ แต่สาย melee ก็ระวังนิดนึงนะ แล้วก็มีท่าไหล่กระแทกครับแบบพุ่งเลยนะเป็นไหล่กระแทกพุ่งเขาจะชาร์จก่อนนะครับแล้วค่อยพุ่งนะอันนั้นก็สังเกตง่ายครับ เนี่ยนะอันนี้คือท่าสับกระจายนะก็ระวังนิดนึงนะท่าแดงผมเรียกว่าท่าแดงอันนี้คือท่าไหลพุ่งนะ ก็กระโดดมาตรงกลางครับนี่นะพอโดดมาตรงกลางให้คุณจำไว้เลยนะเขาจะใช้ท่าชาร์จฟันรอบตัวนะ อย่าห้าวนะครับย้ำนะครับอย่าห้าวหลบไงก็หลบไม่พ้นครับ หลบออกมาข้างนอกอย่างเดียว อย่าขัดขืนอ่ะเป็นไม่ได้ก็อย่าขัดขืน นะ โดดตุ้มนะครับนะ ท่าก็จะออกซ้ำๆนะครับนะไอเนี้ยถ้าฟันแดงก็ระวังนิดนึงครับแรงอยู่นะถ้าตัวบางๆครับเนี่ย นี่คือท่าที่หยาบที่สุดในนี้แล้วครับนะ หยาบมากเลยครับคือโดนยังไงก็โดนยังไงก็ต้องโดนนะครับเพราะว่ามันหลบยากนะครับค่อนข้างหลบยากเว้นแต่มี skill อย่าง wizard เขาจะมี skill แช่แข็งตัวเองใช่ไหมอันนั้นจะหลบได้ครับแต่พระเราไม่ค่อยจะมีนะพระเรามีอย่างมากก็แค่ skill อะไรนะ blink นะครับแต่มันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นักหรอกนะ skill นี้มันมีข้อเสียก็คือถ้าเราวิ่งเราโดนสถานะวิ่งหนืดมันก็เลยทำให้หนืดนะ ต่อให้คุณแบบล้มแล้วก็ สถานะหนืดหายนะครับวิ่งเร็วขึ้นมันก็ยังหมุนเร็วกว่าเรานะ ฉะนั้นก็เนี่ยครับท่าเนี้ย <laughs> แล้วหมุนไม่เลิกเลยนะเขาบอกอะ หมุนได้แต่หมุนจริงนะครับนะดันนี้ก็สำหรับสายนักเวทคงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่ามี skill หลบหลีกนะ character คนไหนที่มี skill แบบพุ่งไกลๆมั่งวิ่งมั่งกิ้งมั่งอะไรไกลๆเนี่ยจะรอดนะครับเว้นแต่ชาวพระเราเนี่ยครับ <laughs> พระเราแม่งไม่มี skill อะไรนอกจาก blink อ่ะ blink ก็ไม่ช่วย blink ทีเดียวก็ไม่ได้ไกลตรงไหนเลยนะก็สายอื่นคงไม่มีปัญหานะครับนะ แต่ผมไม่รู้ว่าสายธนูนี่ยังไงนะ อาจจะมีท่าเฉพาะแหละนะ ก็ว่ากันไปครับท่าหมุนนี่คือท่า signature ของตัวนี้เลยนะแล้วก็เป็นท่าที่ปวดหัวสุดๆแล้ว อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาครับเขาก็จะออกท่าเดิมๆเท่าไหร่นะครับให้เราระวังท่าหมุนอย่างเดียวนะครับนะ ก็ใคร แต่ว่าถ้าเขาหมุนผมไม่รู้ว่ามันจะมีจังหวะที่เขาหมุนหมุนแล้วก็ล้มไปนะอันนั้นก็เป็นจังหวะ stun ของเขานะครับนะแต่ไม่รู้ว่ามันทำยังไงอะ บางทีมันก็หมุนหมุนอยู่แล้วมันก็ล้มไปของมันเองนะ <laughs> อันนี้แหละที่ผมไม่เข้าใจจริงๆว่า mechanic ตรงนี้มันทำแก้ยังไงนะแต่ว่า ผมมองว่าคือที่เรา ท่าใหญ่ๆนะครับคือท่าหมุนนั่นเองนะแล้วก็ท่าฟันแดงทั้งหลายแหล่นะครับนะฟันแดงแบบฮิตเดียวแล้วก็ฟันแดงแบบ3ฮิตนะครับนะ ก็อย่างมากครับตัวนี้มันแทบจะไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยมันก็หลบได้ทุกท่าแหละครับเว้นแต่ท่าหมุนที่มัน เหมือนบังคับตายในยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะคือท่าเดียวแหละคือท่าที่หยาบที่สุดของตัวนี้นะครับนะ เนี่ย แล้วก็โทษนะนี่ขนาดผมหมดสถานะวิ่งเร็วนะเนี่ยมันหมุนไม่เลิกเลยนะเห็นไหมผมไม่มีสถานะหนืดแล้วนะยังวิ่งไม่ทันเลยนะครับนะ เนี่ยหมุนเร็วด้วยแล้วหมุนนานด้วยนะนี่คือโอ้โหแบบหยาบยิ่งตัวนี้นะครับก็แนะนำให้ เวลสูงๆแล้วมีของหน่อยนะมาลงนะครับนะก็แต่ยังไงคุณก็ต้องเจออยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นดัน quest อะนะ <laughs> ก็ผม MidtionG นะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้ คงจะมีประโยชน์นะเพราะบอสมันก็ท่าไม่อะไรมากนะครับนะเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวคลิปผมก็จบแล้วนะครับนะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ รักษาความสะอาดนะครับล้างมือล้างไม้ให้สะอาดนะครับออกไปไหนปิดปากปิดจมูกนะครับนะก็ผม MidtionG ครับ กราบสวัสดีครับ